อ้าวทำไมประตูมันเปิดไม่ได้เอ๊ะนี่มันต้องใช้สองคนนี่นะ
โอ้ไม่เป็นไรหนูน้อยโอ้เดี๋ยวนะจะมาสอนเธอมุดพื้นเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้การทำบัคจิบิเนี่ยเราก็จะต้องมีสองสิ่งนี้ก่อนนะอย่างแรกเลยก็คือหน้ากากจิบิแล้วก็ท่ายืนหวาดระแวงจากด่านที่ห้าอย่างไรล่ะส่วนขั้นตอนการทำนั้นเราก็จะใช้หน้ากากจิบิและท่ายืนหวาดระแวงแบบนี้ก่อนนะจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปหาที่เอียงๆก่อนละนะเอานิ้วชี้ด้านขวาเนี่ยจิ้มไปที่ตัวละครแล้วลากไปข้างหน้าพยายามให้ขาเนี่ยจมดินจากนั้นก็ใช้นิ้วชี้ข้างซ้ายเนี่ยจิ้มไปที่ปุ่มเดินเดินในขณะที่ปล่อยนิ้วข้างขวาแล้วนะเอานี้ตัวละครของเราก็จะจมดินไปแล้วนะ
เข้าใจแล้วครับ
โคตรเก่งโคตรเก่งโคตรเก่งอะไรวะอะไรของกูเนี่ยเอาไป
คุณปู่เก่งและหล่อเท่ที่สุดเลยครับเหล่ท่อมากๆเลย ไปหาที่เอียง เอานิ้วชี้ด้านขวาจิ้มไปที่ตัวละคร ลากไปข้างหน้า พยายามให้ขาจิ้มลงไปในดิน ใช้นิ้วซ้ายจิ้มไปที่ปุ่มเดิน จากนั้นกดเดินช้าๆ ในขณะที่กดเดินช้าๆนั้น ก็ให้ปล่อยนิ้วชี้ด้านขวา
เก่งมากๆเลยนะน้องอันนี้แต่ที่สำคัญนะถึงเราจะมุดเข้าไปในพื้นได้แต่เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในใจเขาได้ง่ายๆหรอก
ฮะ
ตัดช่วงเข้าเวลาขายของ
Discord The Light Discord เพื่อคนไทยใส่ใจเพื่อทุกคนอย่าลืมเข้ากันนะคะ
ป้าน่ะ Discord อะไร นี่ฉันพ่ายแพ้ให้กับ Discord อะไรกันเหรอเนี่ย
เย่เย่